ม่านเก็บเห็ดยามมันบ่ายพี่น้องพอดีเด็กน้อยเลิกโรงเรียนแล้วก็เลยพากัน อันแวะมาเลาะเบิง ก็เลยว่ามันออกอันซ้ำใดสันดอก นี่พี่น้องพ่อแล้วดอกหนึ่งจ้า เห็ดเผิ่งทหารพี่น้องส่วนมากมีแต่เห็ดเผิ่งทหารได้พี่น้องนี่ หนึ่งดอกกำลังสวยๆเลยจ้านี่พี่น้อง โอ้ดอกงามดอกกำลังงามเลยคัน มันหาค่อยๆหาสิได้แกงอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ
ที่หนึ่งก็ได้ดอกงาม
เอาแม่จะมาตะบ้านใดหมานบ่เนาะ
มันจ้า
ปาดมาตะบ้านใดจ้า ถามข่าวไทยพี่น้องอันเพิ่นมาเก็บเห็ดในโคกในป่าพี่น้อง เอาพ่อย้ายเตาปลาอีกเหรอตัวนั้นเสียสีสมๆมามันย้ายเตาปลาแม่นบ่
หนีหนีเด้อหนีเด้อย้อนเจ้าได้ละค่อยบ่หมาอยู่เนี่ยหนีเด้อ
ได้บ่ยายหมานบ่
มาแล้วเนาะ
อันเจ้าแม่นทีมงานอันอันคู่วินวินนั่นแม่นบ่นี่
กระเทียมน้ำเตาปลาน่ะเด้จ้า
โอ้นี่ตีย้ายเตาปลาตัวเป็นเป็นตัวจริงเสียงจริง
นี่ล่ะตัวจริงเสียงจริงยายเต่าป่าจ้า
ปาดยุงบ่กัดเจ้าติแม่
กัดใจจางค่ะภาษายุงค่ะมันตัวน้อยกว่าเฮาจ้า
เอ้โอ้หมานบ่จ้า
แต่ยังมาเบิ่งนี่ก็ได้เต่าปลาอีกแล้วจ้า
เอ้โอ้ยหมานแต่เต่าปลาเนาะเจ้าเนาะ
แม่งานจะเต่าปลานั่งหาอยู่นี่ล่ะ
ไปย้ำใดมาย้ำใดหมานแต่เต่าปลา
อือ แนมหากระบ่มีจักดอกบัดเพิ่นซาเพิ่นลือขึ้นมาหลายคักหลายแน่แท้
มา มาพ่อยายแอนเต่าปลาตัวจริงเสียงจริงอยู่กลางโคกกลางป่าพี่น้อง
สวัสดีจ้า ท่านผู้ชมทุกท่านมื้อนี้ย้ายเตาปลากสิพามาหาเห็ดกสิได้เตาปลาคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง
นี่แหละ เออ
ไป
โอ้ยสมซื่อสมฉายาคู่สาวผู้มักมวนเนาะเจ้าเนาะ
หาเบิ่งดู โอ้ยมันบ่ได้เนาะ
เป็นอันมาเลาะหาเห็ดพี่น้อง
เฮ้ย
ยายเต่าป่า ข้าแตนสะออนนั่น ยายเต่าป่าใช่ไหมอัน เอฟ ซี เพิ่นถามหายายเต่าป่า
เตาปลานี่แหละจ้าขย้อนเตาปลายังอยู่นี่บ่มีเห็ดจ้ากระดอกเดียวก็คือสมซื้อสมล่าสมซื้อสม
มันนั่น ก็หาออกห่างๆหายากแน่เนาะ
ผู้ใดเว้าอย่าเสียความเด้อว่ามันออกเนี่ย
เออ
ผู้ใดซาผู้ใดรู้พวกเจ้าอย่าเสียเด้อค่ะเด้อ ไปหาจนมา จวดแล้วยังบ่ได้จากดอกอยู่นี่ แล้วที่กลับบ้านในเต้าป้าล่ะกลับบ้านเนี่ยพี่น้องเอ๋ย ในสุดเสื้อเด้อค่ะ
มาเก็บเห็ดอัน
ภาษาขอเลือกเป็นตัวโอ๊ยไปได้แล้ว
นั่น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 จังสั้นแล้วอย่าใส่อย่าป้าเบิ่งดูให้เบิ่งไงไม่ไง
ไปได้แล้ว ไปได้แล้วสวัสดีพี่น้อง
เราพออีกแล้วปา
ไปได้แล้วไปได้
ดมาดอกงามแท้เบิ่งดูพี่น้องพุ่น
ได้แล้ว เลิศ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 
เอออย่าฟ้าเก็บเดี๋ยวใส่ใส่ไทยโอ้ยยายเตาปลาเราพอแล้วพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งดอกสวยสวย
นี่เด้ โอ้ ยเลิศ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 
เอ อพุ่นคักหลาย
เลิศ ได้แล้วดึงดอกไม่ได้เตาปลาแล้ววันนี้หาต่อค่ะ
เออ
หาต่อ
เอาถ่ายพี่ให้น้องเขาได้ชมพี่น้องซ้ำนี่ละเด้อคลิปนี้จ้า